สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทางเพจ TodBotRien นะครับ ซึ่งวันนี้ทาง TodBotRien เนี่ยก็มีเรื่องราวของความกล้าที่จะออกจาก SAFE ZONE โดยคุณพอล ภัทรพลได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการเก่า มีหลายๆประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TodBotRien นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับฟังการ TodBotRien ในทุกๆวันจากทางช่องนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือมนุษย์และ SAFE ZONE มนุษย์ทุกๆคนแหละครับ อยากอยู่ในโซนที่สบาย หรือใน SAFE ZONE แล้วจริงๆสมองคนเราเนี่ยก็ถูกออกแบบมาแบบนั้นด้วย คือออกแบบมาเพื่อปกป้องให้เราไม่เผชิญกับอันตรายต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับ อะไรที่สมองสั่งให้เราทำแล้วมันออกนอกโซนปลอดภัย มันจะค่อยๆดึงเรากลับมาให้อยู่ในโซนปลอดภัย ในเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จและ SAFE ZONE เขามีวิธีคิดยังไง ถ้าลองสังเกตดูคนที่ประสบความสำเร็จในทุกสาขาอาชีพเลยนะครับ คือคนที่ยินดีออกจาก SAFE ZONE ของตัวเอง หรือโซนสบายนั่นเอง ก็คือทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน เป็นระยะเวลาที่ยาวนานด้วยนะ อันนี้สำคัญ แล้วคนก็จะไม่เห็นด้วยอยู่นานมากเลยในสิ่งที่เขาทำ จะดูใครก็ได้ครับ ตั้งแต่แจ็คหม่า บิลเกต สตีฟ จ็อบส์ หรือใครก็ตามครับ ที่คนทั้งหลายบอกว่าเขาเหล่านั้นงี่เง่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกในสิ่งที่เขาทำ แต่คนเหล่านั้นก็ยินดีทำอย่างนั้นอยู่นานมาก จนทุกวันนี้ครับก็สามารถยืนหยัด จนประสบความสำเร็จได้ในหลายๆคนที่กล่าวไว้เลย สำหรับจุดตั้งต้นในการออกจาก SAFE ZONE เนี่ย ฉะนั้นใครก็ตามครับที่ฟังอยู่ตอนนี้ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ก้าวออกจาก SAFE ZONE นี้ สิ่งที่ต้องถามตัวเองจริงๆก่อนว่าชีวิตนี้อยากได้อะไร แล้วที่อยู่ทุกวันนี้มัน safe จริงๆหรือเปล่า comfort zone มันสบายจริงๆหรือเปล่า หรือมันแค่สบายแค่ตอนนี้ ซึ่งอนาคตเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะสบายหรือเปล่า หรืออาจจะไม่สบายก็ได้ มนุษย์กับสิ่งที่เราต้องเลือกทำ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มนุษย์มักจะเลือกทำในสิ่งที่สบายตอนนี้ก่อน เพราะมนุษย์เนี่ยมักจะเลือกทำอะไรที่มันง่ายและสบาย ถ้ามีเรื่องง่ายกับเรื่องยาก มนุษย์จะเลือกทำเรื่องง่ายก่อน เรื่องบันเทิงก่อน สมองจะเลือกอันนี้ก่อนเสมอ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องเลือกทำ สิ่งแรกที่ต้องมีคือสติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีสติก่อนครับ แล้วถามตัวเองว่าชีวิตนี้อยากได้อะไร อยากมั่งคั่ง อยากร่ำรวย อยากดูแลพ่อแม่ให้ได้ดี อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี อยากไปเที่ยวรอบโลก อยากทำอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไร อยากได้อะไร ให้ถามต่อว่าทุกวันนี้สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ มันให้เราได้หรือเปล่า มันให้เราได้ไหม ถ้าตอบว่าไม่ได้ ก็คือคุณต้องเปลี่ยน คนจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคนเรารับไม่ได้ครับ ถ้ารับได้ก็จะไม่เปลี่ยน เช่น น้ำหนักตัวปัจจุบันเนี่ยคุณแบบเนี้ย ทุกคนรับกันได้ไหมครับ ทุกคนเปลี่ยนไหม พร้อมที่จะเปลี่ยนไหม ถ้าไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนก็ไม่เริ่มต้นที่จะออกกำลังกาย เพราะเขารับได้ การเงินก็เหมือนกัน ถ้ารับได้กับเงินเดือนเท่านี้ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานเพิ่ม ไม่จำเป็นที่จะต้องหาอาชีพที่สองที่สาม ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ทีนี้คุณต้องถามตัวเองจริงๆว่าคุณรับได้ไหมที่จะมีชีวิตแบบนี้ พ่อแม่เราเป็นแบบนี้ คุณรับได้หรือเปล่า ลูกเราเป็นแบบนี้ คุณรับได้หรือไม่ คุณภาพชีวิตของเราเองเป็นแบบนี้ เรารับได้ไหม สิ่งเหล่านี้ครับ คุณรับได้หรือเปล่า ถ้ารับไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ TodBotRien ในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง TodBotRien ทาง Facebook TikTok YouTube และ Instagram แล้วเรามา TodBotRien ในทุกๆวัน ฝึกวินัยให้กับตัวเองทำซ้ำๆสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ